ผ่านแล้ว
Good afternoon, teacher. My name is หมวยลุงแก้ว Today I will present development application to learn the emotion of color. สมาชิกในการจัดทำผลงานนะคะ ก็จะมีหนึ่งหมวยลุงแก้วแล้วก็สองกัญญาพัฒน์นะคะ แล้วก็ที่มาและความสำคัญนะคะ คือปัจจุบันมีแอปพลิเคชันหลากหลายรูปแบบเข้ามาช่วยในด้านการศึกษานะคะ แต่ในปัจจุบันความรู้ด้านอารมณ์ของสียังไม่เป็นที่แพร่หลายและแบบจะมีแค่ในรูปแบบเป็นเว็บไซต์ยังไม่มีในเป็นแบบแอปพลิเคชันค่ะ วัตถุประสงค์นะคะก็คือหนึ่งนะคะ เพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันการเรียนรู้อารมณ์ของสีให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง เพื่อนำแอปพลิเคชันเป็นสื่อการเรียนรู้รายวิชาองค์ประกอบศิลป์ของระดับชั้นปวชสองค่ะ สามนะคะ เพื่อให้สมาชิกได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอารมณ์ของสีและการสร้างแอปพลิเคชันให้มากขึ้นค่ะ ข้อจำกัดของแอปพลิเคชันนี้นะคะ คือหนึ่งนะคะ ไม่สามารถดูดสีและแสดงแอป ไม่สามารถดูดสีที่แสดงบนแอปพลิเคชันได้ค่ะ สองนะคะ ไม่สามารถแสดงภาพ สาม ดี ได้ค่ะ สามนะคะ ไม่สามารถขยายรูปภาพได้ค่ะ การนำไปใช้ประโยชน์นะคะ หนึ่งนะคะ ได้พัฒนาสื่อการเรียนรู้แอปพลิเคชันที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นกับในกระบวนการเรียนรู้ด้านอารมณ์ของสีค่ะ สองนะคะ ช่วยส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาที่เรียนในรายวิชาองค์ประกอบศิลป์ ให้มีช่องทางการเรียนรู้เพิ่มขึ้นและสามารถศึกษาด้วยตนเองซึ่งนำไปสู่การพัฒนาการเรียนรู้ค่ะ ชิ้นงานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นพับนะคะ การทดลองการใช้งานนะคะ แล้วก็จะเปิดแอปพลิเคชันนะคะ
เดี๋ยวส่งเข้าในไลน์ ไลน์กลุ่มห้อง ดี ซี ห้าหนึ่งศูนย์
อันนี้หน้าแรกของแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีคลิกปุ่ม นี้นะคะ คืออะไร ค่ะนี่คือหน้าเมนูนะคะ ก็จะมีเสียงปุ่มเปิดปิดเสียงนะคะ ก็หน้าอันนี้เมนูแรกนะคะ คือเกี่ยวกับอารมณ์ของสีค่ะ อันนี้เป็นเมนูของแต่ละสีนะคะ เป็นสีบอกอารมณ์นะคะ ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คุณสมบัติของสีแต่ละบุคคลนะคะ เป็นสีที่บ่งบอกถึงแบบบุคลิกของคนที่ชอบสีนั้นๆนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันมีเสียงด้วยเหรอ
ค่ะ เป็นเสียงเพลง
ลองลองเปิดได้ไหมเปิดดู